มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย สวัสดีค่ะฟางพาทุกคนนะคะ มาพบกับ PPS สัญจรกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟางพาทุกคนมาบุกไซต์โรงพยาบาลธีรพรค่ะ เดี๋ยวเราไปว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับโครงการนี้กันเลย ไปกันเลย ไปค่ะไปไป ทางอาจจะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลมันใหญ่มาก นี่ค่ะเราก็อยู่หน้าไซต์งานแล้ว เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะเข้าไปเราเคาะประตูก่อนดีกว่า มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
มองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อยมองคนเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่จ้า
ครับ ผมชื่อคณินทิพยกลินนะครับ ชื่อเล่นอาจัดจ้าน ชื่อในวงการนี่จ้านหวานเจี๊ยบนะครับปัจจุบันเป็นวิศวกรโยธาอยู่ที่โครงการโรงพยาบาลธีรพรครับ
ค่ะ แล้วก็ฟังอยากจะถามว่าโครงการธีรพรเนี่ย ภาพรวมของณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่จาน
ก็โรงพยาบาลธีรพรนะครับ เป็นอาคาร 5 ชั้น แล้วก็มีชั้นใต้ดินเป็นลานจอดรถ 1 ชั้นครับ พื้นที่ก่อสร้างโดยรวมก็ประมาณ 10,000 ตารางเมตรครับ
โอ้โห กว้างอยู่เหมือนกันนะคะ
เป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมของธีรพรนี่ก็จะดังเรื่อง face lock ครับ
อืม
แล้วก็ อ่าทำตาสองชั้น
ฝาก member ไว้ได้ไหมคะฝาก member ไว้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวขอคิดว่า
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในได้ไหมคะ ให้พี่เขาพาไปชม
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ได้ค่ะ ไปกันเลย ค่ะจากที่เราเดินดูรอบๆไซต์งานมาแล้วเนี่ย ตอนนี้อยากจะถามพี่จ้านนะคะ ว่าเรามี progress งานเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
ก็ปัจจุบันโครงการโรงพยาบาลธีรพรนะครับ ก็งานโครงสร้างปัจจุบันก็เทคอนกรีตถึงชั้น 3 แล้ว ก็จะเหลืออีกอีก 3 ชั้น ส่วนงานสถาปัตยกรรมก็เริ่มที่ชั้นใต้ดินแล้วก็ชั้นหนึ่งแล้วครับ แล้วก็มีอ่างานระบบ ปัจจุบันก็นำ material on-site แล้วครับ
อืมแล้วจุดเด่นของโครงการนี้อะคะพี่จ้านเป็นยังไง
ก็ด้วยความที่เป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมนะครับ
อ่ะฮะ
ทางเจ้าของโครงการเนี่ยก็ให้มาคำสั้นๆว่าเป๊ะเวอร์ เป๊ะเวอร์ ก็ทำให้เรา pps เนี่ยต้องพยายามควบคุมคุณภาพ ตั้งแต่งานโครงสร้างจนส่งงานเนี่ย ต้องให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นตาม requirement ของทางเจ้าของโครงการครับ
อ๋อ แล้วก็มีจุดที่ยากไหมคะ
โอ้โห จุดถ้าพูดถึงจุดที่ยากเนี่ย
เยอะ เยอะไหมคะ
จุดที่ยากนี่ก็คือเป็นเรื่องเดียวกันเลยฮะเรื่องความสวยงามเอาเนื่องจากตอนแรก
อ๋อ
ๆ เนี่ย ฝีมือของของแรงงานทางผู้รับจ้างเนี่ย ก็ ความชำนาญอาจจะยังไม่มากพอ
อือหือ
ก็ทำให้เราต้องไปช่วย job training บ้างบางส่วน เพราะว่าเนื่องจากผมอาจจะมีประสบการณ์ทางทางด้านผู้รับจ้างมาบ้างก็
อ๋อดีเลยคราวนี้
ไปมีมีมี job training บ้างครับ เพื่อให้งานมันออกมาเนียนกริบ
เนียนกิฟเนียนกิฟเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูอีก location หนึ่งได้ไหม
อ่าได้ครับ
ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้คืองานส่วนไหนคะพี่จ้าน
ก็ที่เรายืนอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็คืองานพื้นชั้นสามก็จะเห็นได้ว่าพื้นเนี่ยเทคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว เสาก็เรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันก็กำลังทำงานผนังอยู่ครับ
มันใหญ่มากๆ แล้วก็ลมเย็นมากตอนนี้ เย็นไหมคะ
อ่า เย็นก็ได้ครับ
แล้วกำหนดการล่ะคะ จะเสร็จเมื่อไหร่
อืมตามที่
อืม
ระบุไว้ในสัญญาก็คือ 15 สิงหาเจ้าของโครงการเนี่ย มีมีกำหนดเปิดใช้อาคารนะครับ ก็ปัจจุบันก็กำลังเร่งงานกันอยู่
อือฮึ
เพื่อให้เสร็จทันตามเจ้าของโครงการต้องการครับ
แสดงว่า owner ของเราเนี่ยต้องแบบดีใจมากๆ จ้างคน PPS ใช่ไหมคะ
ครับ ก็ค่อนข้างพึงพอใจในใน
ในระดับ
ในในระดับหนึ่งครับ ในในเรื่องของคุณภาพ
อืม
แต่ว่าเรื่องเวลานี่ก็อาจจะมีบ้างนิดนึง
อืมเพราะมันเป็นโครงการใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโอ้โห พามาตั้งแต่หน้าไซต์ชั้นหนึ่งชั้นสองนี่ มาจนถึงชั้นนี้แล้วยังไงต้องขอบคุณพี่จานมากๆเลยนะคะ
ครับ
จัดจ้านในย่านนี้จริงๆค่ะ
ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
เดี๋ยวคราวหน้านะคะ ฟางจะไปที่ไหนต่อเนี่ย ต้องรอติดตามชมกันเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้พี่จ้านกับฟางเนี่ยไปแล้ว เพราะว่ามันร้อนมาก
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
เอายังเอาอะไรเอาไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเราไปไปกันเลยเจอหัวเสียงเลย